สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะมาชวนทำนะคะ ผัดกะเพราลูกชิ้นไก่สับกันนะคะ แต่ก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ก่อนค่ะ เราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะจัดการนะคะ หั่นนะคะ ลูกชิ้นไก่คีโตกันนะคะ ซึ่งวิธีทำอยู่ใต้คลิปนี้ค่ะ จะมาตำนะคะ ในส่วนของกะเพรากันก่อนเนาะพริกแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็กระเทียม ช่วงนี้นะคะ สามารถใช้ดอกเกลือได้นะ แล้วก็ดอกเกลือ ตำให้เข้ากันนะ มันจะการเผาผลาญนะคะ ก็จากพริกพวกนี้ค่ะ ส่วนของน้ำมันหอยนะคะเห็นเลยซีอิ๊วขาวคีโตค่ะ น้ำซุปกระดูกไก่นิดนึงนะคะ คนทุกอย่างนะคะ พร้อมที่จะไปผัดกันแล้ว
ค่ะหลังจากที่เราตำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้นะคะในส่วนของน้ำมันมะกอกเลยค่ะ ตามด้วยนะคะพริกที่เราตำไว้ค่ะ ผัดพอหอมนะคะ หอมเลยนะคะ ไม่ต้องไหม้นะ ใช้ไฟไม่แรงค่ะ ผัดเสร็จนะคะ ก็ตามด้วยไก่สับนะคะ และเราใช้นะคะตะหลิวนะคะ รวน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 ให้ไก่นั้นสุกค่ะ ไก่สุกไม่ยากเลยนะคะ หลังจากนั้น ค่ะ เราตามด้วยลูกชิ้นนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ วิธีทำลูกชิ้นอยู่ใต้คลิปเลยค่ะ และตามด้วยน้ำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำซุปค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ และตามด้วยนะคะ น้ำที่เราผสมไว้นะคะ เป็นน้ำซอสนะคะ ที่เราผสมไว้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยใบกะเพราเลยค่ะ และค่อยๆผัดนะคะ ให้กะเพรานั้นสลดค่ะ แค่ นี้นะคะเราก็จะได้ผัดกะเพราลูกชิ้นนะคะ ไก่สับกันแล้วค่ะ รับรองอร่อยฟินแบบชาวคลีนคลีนและที่สำคัญประหยัดเงินมากๆเลยค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ